ผู้ขัดเกลากายาที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ ทวีปเก้าลับแล ราชวงศ์โจว เมืองชางโจว ใครมาเข้าร่วมการทดสอบศิษย์ฝ่ายนอกสำนักซิงเสวี่ย ให้มารายงานกับข้าก่อน พรุ่งนี้เช้าข้าจะเป็นคนพาทุกคนไปยังภูเขาชิงเสวี่ยเพื่อเข้ารับการทดสอบ ข้ามารายงานตัว อย่าแซงคิว ข้ามาก่อน ห่าเอ้ย หลีกไปนะเว้ย การรับสมาชิกสำนักชิงเสวี่ยงั้นเหรอ ช่างน่าคิดถึงเหมือนกันนะ สามพันปีผ่านไป สิ่งต่างๆที่ไม่ใช่มนุษย์สามารถเปลี่ยนกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่คาดคิดเลยว่าข้าเยชางเสวียนจะกลับมายังสำนักชางเสวียนแล้ว สำนักชิงเสวียนถูกก่อตั้งโดยปรมาจารย์เยชางเสวียน ในยุครุ่งเรืองมีศิษย์นับล้าน เป็นสำนักอันดับหนึ่งแห่งทวีปเก้าลับแล ไม่ได้กลับมาสามพันปี ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ใครจะเป็นคนดูแลสำนักอยู่ พี่ขอทาน ท่านป่วยงั้นเหรอ ทำไมถึงมีคนพูดเช่นนั้นกันล่ะครับ ร่างหยินหยางแฝด ในทวีปเก้าลับแล มีร่างบ่มเพาะเช่นนี้ด้วยเหรอ ไม่คิดว่า ณ โลกเบื้องล่างข้าจะได้พบกับเมล็ดพันธุ์ชั้นยอดเช่นนี้ พี่ชาย ท่านรีบดูนั่นเร็วเข้า บนท้องฟ้ามีอสรพิษยักษ์ตัวเบ้อเร่อเลย ขอทานน้อย เจ้าพูดเลวไหลอะไร บนท้องฟ้าจะไปมีอสรพิษอยู่ได้ยังไงกันล่ะ ช่างน่าขัน ร่างยินหยางแฝดมีสัมผัสพิเศษต่อโลกด้านนอกเป็นพิเศษ เหมือนว่าวันนี้ที่ชางโจวจะมีภัยพิบัติ พระเจ้าช่วย นั่นมันตัวอะไร ยากเป็นปีศาจอสรพิษ แม่งเอ้ย ล้อกันเล่นหรือไงวะ ช่วยด้วย ข้ายังไม่ได้เห็นศิษย์สตรีของสำนักชิงเสวี่ยเลย อย่างที่คิด มีปราณและโลหิตของนักรบหลายร้อยคนอยู่ที่นี่จริงๆด้วย เหมาะกับความต้องการของข้าพอดี ค้นหามาหลายวัน ในที่สุดข้าก็จะได้ดื่มโลหิตของนักรบแปดพันนาย วิวัฒน์กลายเป็นมังกรผ่านทัณฑ์สวรรค์ได้สำเร็จ ฮ่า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  ถึงกับสามารถพูดภาษามนุษย์ได้เลยสินะ ปีศาจอสรพิษที่อยู่ในช่วงรับเคราะห์ทัณฑ์สวรรค์ เพื่อที่จะฝ่าเคราะห์กรรมจำเป็นต้องดื่มโลหิตนักรบแปดพันนาย สำนักวิหงส์แดง หานจึงลิ่ง ศิษย์ชิงเสวี่ย ดูเหมือนเจ้าจะอยู่แถวเมืองชางโจวมานานแล้ว แล้วมันจะทำไมกันล่ะ ปีศาจร้ายที่ทำอันตรายแก่คนของเมืองฉางโจวมิอาจปล่อยไว้ต้องกำจัดมันทันที ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอห้าไลค์แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า